สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เพื่อนๆก็อยู่กับช่องน้องฟิว Happy Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องฟิวก็จะมาเล่นเกม Free Fire วันนี้นะคะเราก็จะเล่นในโหมด Free style นะคะ นี่เลยชุดของเรานะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเปลี่ยนนะ จากชุดเตี่ยวเซียน โอเคค่ะเอาใหม่ก็เดี๋ยวเรานะคะ ก็จะเปลี่ยนชุดเป็นชุดนี้ เป็นเสื้อคอเต่ากางเกงขาสั้นนะคะ แล้วก็หน้ากากแล้วก็ใช้เป็นตัวแคโรลีนนะคะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกัน เริ่ม แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะอันนี้ก่อนส่งดอกไม้เป็นกำลังใจให้ตัวเองนะคะ แล้วก็เริ่ม เริ่มนะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะใช้เป็นปืนลูกซองนะคะ ช่วงนี้น้องฟิวติดลูกซองมากทุกคน ติดมาก แบะหวัดดี อย่างแรกนะคะ เราต้องเอากระทะไปบังก้นนะคะ แล้วเราก็ใช้ พี เก้าสิบ แต่ที่จริงไม่ใช่นะคะ เราแค่เป็นของตกแต่งเฉยๆ โอเคค่ะ อันนี้เหรอ เดี๋ยวเราจะใส่ไปมั่วๆนะคะ ใส่ไปมั่วเลย ใส่ไปรัวๆ ใส่ไปให้หมด ทริคนี้นะคะ เดี๋ยวมันก็จะดีเอง ใส่ไปให้หมด ใส่ไป ใส่ไปให้หมด แค่นี้ก็พอนะคะ ยาเราไม่เอานะ โอเคค่ะทุกคน พร้อมแล้ว ไป มาแล้วจ้ะ มาแล้วจ้ะ เริ่ม เฮ้ย ในนี้มีสองคน ก็จะมีน้องฟิวกับเพื่อนคนอื่นนะคะ หวัดดี มีใครอยู่ไหมโอ้ยสี่คนแล้ว ฮันแน่ แตกหนึ่ง แตกอีกหนึ่งครับท่านผู้ชม เย้ เหมือนเครื่องนี้เขาจะ error นะ แล้วต้องฉวยโอกาส โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยใครยิง โอ้สอง เย้ headshot โอ๊ยโอ๊ยมีใครล้าอ่ะ เย้หัวแตก หกแล้วครับผม สวัสดี เย้เจ็ดแล้ว แต่ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าตายก็ปล่อยตายไปเลย เย้เก้าคนแล้ว ไวมากทุกคน อ้าว หายไปอีกแล้ว เขาแอบอยู่ข้างบนนั่นไง โอ้เห็นบนนั้นไหม เราจะอยู่แค่ตรงนี้พอนะคะ เดี๋ยวเราจะอยู่แบบกลางๆ แบบคนเยอะเยอะเออคนเยอะเยอะ คนเยอะเยอะเออคนเยอะเยอะ เดี๋ยวเราจะตามนะ ตามเขาไป โอ้ ต่อหน้าต่อตา เฮ้ยเดี๋ยวนะจะจู้กันอย่างนี้เลยเหรอ เย้สิบคนละครับ มามามาเลยมาเลย ฮัลโหล อ้าตก เราจะวิ่งไปข้างบนอีกสักรอบนะฮะอ๋อติดติดติด สวัสดีพ่อหนุ่ม ไปแล้วนะคะสิบเอ็ดแล้วยิงรัวรัวเฮ้ยเฮ้ยอ๋อเจ้า แล้วเขาขอยิงข้าก่อนแล้วกันนะ เอาไป ดูวิชาปรมาจารย์ของเขาว่าเขาจะ เก่งสักแค่ไหน เย้แตกหนึ่ง อุ้ย อ้าว เออ ไหนเมื่อกี้คนนี้เขายิงใครนี่ อ๋อผิดคนนะฮะเออแตก สิบหกแล้วสิบหกแล้วเออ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 อย่ายิงผม ไม่ได้เอายามาซะด้วยสิ โอ้ยิงยิงไม่แม่นเลยนะ เดี๋ยวเราจะเดินตรงไปนะฮะเดินกระโดดดึง ดึงเอ้ยติดบั๊กมีคนติดบั๊ก โอ้แตกสอง แตกสองภายในพริบตานะโอ้โอ้เย่ เฮ้ยใครน่ะ โอ้โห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  ยิงรัวรัวครับยิงรัวรัว โอ้โหโอ้โหพอดีเด้ โอ้หัวแตก พี่ชาย พี่ชายอ่าแตกรัวๆเลยนะครับปิ้วโอ้อยู่นู่นกันใช่ไหม เราต้องไปเจียมหน่อย เพื่อน เพื่อนเพื่อนสุดที่รัก เพื่อน ไปไหนกันอยู่ไหนกันหมดอยู่ไหนกัน อืม เพื่อนเอ้ยเพื่อนจ้า แล้วยี่สิบสามแล้ว แตก น้องเฟลเห็นเขาอยู่ตรงนี้ อ้าววาร์ปได้ เย้ เราจะวนกลับไปที่เดิมนะฮะ สวัสดี แตก เย้ เราจะวนกลับไปที่เดิมนะฮะ สวัสดี แตก ปิ้วไม่แตก ทุกคน ใจเย็นนะคะเพ่ ว้าวถ้าเราฆ่าเขาได้ถือว่ามันดีมากนะคะโอ้โหโอ้เพื่อนอ้าวพี่หัวเขียวอ่ะ เสื้อขาว อ้าว เฮ้ย ใครรัด ใครรัดเสื้อขาว อืม ข้างบนใช่ไหม โอ้โห พี่ฮิโรอิ นั่นพี่ใช่ไหม ไอ้หลาม โอ้โห โอ้โห โอ้ พี่ชาย พี่ชายใช่ไหม เออจริง โอ้โห เออ เขา เขาคิดโกงโนน ไม่ย่อแล้วนะ เราไม่ใช่คนใสแบบนั้นนะบอกให้ โอ้โห ไอวอลเยอะจังเลยนะ โอ้แตกยากจังคนนี้ โอ้โห เย้หัวแตก เอือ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 เลือดลดเลือดลดเลือดลดปล่อยให้เราตายเถอะขอร้อง โอ้โห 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 มันงงเลยทีเดียว โอ้โห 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 เป็นโปรใช่ไหม เออ เย้ สามสิบหกแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เหลือแค่แปดคนนะคะในแมปนี้ พี่ชายเสือขาวไปหนึ่ง ตุ้ม ตุ้ม มีบนนั้น หนึ่ง เฮ้ย เราจะแพ้ไม่ได้นะ โอ้โห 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 แตก โอ้โห สี่สิบแล้ว สี่สิบแล้ว โอ้โห อย่าไปสิ เฮ้ย เสื้อขาว เฮ้ย ใครล้าดอะ อ๋อ ผมเมื่อกี้เสื้อขาวย่อให้นะฮะ แต่เราจะไม่ย่อ เราจะไม่ย่อเด็ดขาด ใช่ไหมพี่สาลี่ สาลี่ อย่านะอเจ้า โอ้โห พี่ พี่จ๋า พี่ โอ้โอ้โห แตกแล้วครับทุกคน เจ้า ไม่ยงไม่ย่อแล้ว เย่ สี่สิบห้าแล้ว เดี๋ยวขึ้นไปข้างบน สี่สิบหกแล้ว และให้คนเคลียร์ หัวแตก สี่สิบเจ็ดแล้วนะคะตอนนี้ เย้ เย้ หัวแตก <laughs> แมว ห้าเอ็ดแล้วนะ เมื่อกี้เหมือนเขาจะนั่งพันยาอยู่นะ โอ้ ตอนนี้เหลือคนที่อยู่ในนี้ทั้งหมดเจ็ดคนค่ะ พี่ นั่นแหละพี่ดีมาก เออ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  โห แต่เมื่อกี้แบบสวยมากทุกคน เพื่อนรักเอาเจ้า เออเออเออ เย้ เย้ headshot ยิงกระทะทำไมเรา อยากให้ทำกับข้าวใช่ไหม Hello สวัสดีบีหนึ่ง ฉันบีสองเองนะฉันแค่จะมายืมบ้านนายสักพักหนึ่ง สักพักของฉันคือพักใหญ่ๆแล้วนะ มีใครอยู่ฝั่งนู้นไหม ถ้าไม่มีฉันจะลงไปแล้วนะหรือว่าไม่ลงไปดีลงดีกว่าเฮ้ยมีคนมาเราต้องแอบดักนะ เชเดน เชเดน มีคนไหมมีคนมาอ้ายระเบิด ใครเอาขึ้นมา ใครเอาระเบิดมาฮะ สวัสดี แตกแล้วจ้าแตกแล้วจ้าพี่สาว โอเคค่ะเราจะไม่ย่อนะ อย่างแรก เราจะไม่ย่อนะจ๊ะ ทำลายไอวอล ดีมาก นั่นไงอยู่ข้างบนจริงด้วย เย้ หกสิบสามแล้วค่ะ เย้ ยิงคนนี้ เย้ ตอนนี้นะคะน้องฟินลงไปที่เรียบร้อยเดี๋ยวอีกสักตานะคะ เพื่อนเพื่อนเพื่อนเย้ โอ้โหโอ้โห หืม ปังหัวแตกนะสำหรับวันนี้นะคะน้องฟิลก็ได้สังหารศัตรูนะคะทั้งหมดหกสิบแปดคนนะคะสำหรับวันนี้น้องฟิลขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย